เก็บมะนาวไปขายจ้ะพี่น้อง มามามาเก็บนำกัน มะนาวค่ะมะนาว ครูตุ่นสิมาเก็บมะนาว มะนาวน้ำหอม มันก็หอมอีหลีล่ะวะ แต่บางคนก็ว่ามันเหม็นครับ <laughs> มันเหม็น เหม็นคือขี้แมงสาบนี่วะ <laughs> โอ้ยเนาะ ก็จั่งแม่นว่าเนาะ ก็จั่งแม่นว่า มันละหอม สมชื่อยังสิมาว่า คือขี้แมงสาบว่าซั้น โอ๊ย อื้อ โชคดีปีนี้น่ะ แมงวันทองบ่มาเจาะ โชคดีโชคดีตั่ว เต็มตะกร้าแล้ว เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง ตะกร้าละห้าสิบบาทบ่ <laughs> ตะกร้าละห้าสิบบาทเนาะ ยานางก็พอยานาง อันนี้มะพร้าวน้ำหอม แต่ครูตุ่นสิไปเอามะนาวแป้นผสม แถมให้เพิ่นอีกอยู่ดอก หมุนเขา เอาหมุนเข้าไป มะนาวน้ำหอมครูตุ่นนี่เหลืออยู่สองต้นเนี่ย เพราะว่าครูตุ่นตัด ตัดทิ้ง ที่ที่แรกบ่แม่นว่าสิตัดทิ้งหรอก แต่งกิ่งมัน แต่งกิ่งมันมาโลด ตัดออกหลายโพดบ่มันโลด ตายจ้อย มันน้อยใจบ่หรือจั่งใด สงสัยมันน้อยใจ โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แพงบ่เนี่ย ห้าสิบบาท เต็มตะกร้าละ เขาก็เขาก็กะว่าเขาสิใช้อาทิตย์หนึ่งหั้นล่ะ อาทิตย์ละห้าสิบบาท โอ้ย ของเรามันมะนาวน้ำหอมเด้บ่แม่นมะนาวแป้นเปลือกหนาๆเด้ นี่เปลือกบางคือหยังนี่ ว่าสิเก็บให้ฮอดร้อย มันก็สิหลายโพดเนาะ คันว่าสิเอาหมดนี่ร้อยหนึ่งก็คือจั่งใดบุกันเองเนาะ ผู้ซื้อก็แม่นรู้จักกัน อยู่นำกันมาโดนละ พึ่งพาอาศัยกัน แค่นี้ละปะห้าสิบบาท แถมมะนาวแป้นไปพร้อม เดี๋ยวสายๆจักหน่อยสิเอาไปส่งเพิ่น <laughs> ครั้งแรก ของปีนี้ค่ะ ที่ขายนอกนั่นแจกอย่างเดียวจ้า นาวมาส่ง นี่มาเว้าเรื่องหน่อไม้ส้มอย่างเดียวนี้เขาถ่ายคลิปพร้อม
โอ้ เอาก็ดีตัว
<laughs>
เจ้าก็มีทั้งลองไปส่งขายทั้งบักนาวขายใส่เบิ้งบักนาวนั่นน่ะ
เอาแต่มักนาว
เออเออ
ทั้งแจกทั้ง้แถม
ก็ได บักนาวถุงนี่น่ะ
จักแล้วแต่สิให้
โอ้ยว่าว่าเป็นแต่โตนแท้
เนาะอีหล่า <laughs> แล้วแต่สิให้พอได้ซื้อไข่ซื้อ
เอ๊ะล่ะ
น้ำ
เออหกสิบบาททั้งซื้อทั้งของกันเออเอ
เอ้ยทั้งซื้อทั้งแถมนะโอ้ยอันนี้คืออันนี้น่ะซื้อประจำซุปีซุปีให้ครูตุ่นได้มี
อ บักนาว แล้วก็จะสั่งทุกอาทิตย์นะคะ
ได้ได้ทั้งแจกทั้งแถมเราให้ผู้อื่นซื้อๆยังให้เนาะ
แมน
พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อจ้า โชคดีมีชัยค่ะ